ก็วันนี้นะครับอยู่กับ Pragmata เพิ่งปล่อย demo มานะครับผมหลังจาก Game Award เนาะปล่อยในงานเลย ก็จริงๆมีสิทธิ์ได้เล่นที่ ซี จี เอส แหละ แต่ว่าไม่ได้ไปเล่นเพราะคิวเยอะขี้เกียจต่อคิว ก็เรามาลองเล่นกันดีกว่าว่า Pragmata จะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยใจสั่น
Hey, Diana! A little help here? Look out! What are you doing?
<laughs>
Uh, Diana!
แดน่าช่วยด้วย โอ้อย่างนี้เลยเหรอ แอล ที เพื่อเล็ง อาร์ ที เพื่อยิงนะครับผม โอเคผมเปิดไอด้วยเดี๋ยวนะเหมือนแรมผมไหวไหมวะ มันมีเรื่องประหลาดอย่างหนึ่งคือเหมือน Pragmata มันเจอแรมผมแค่แปดจิกเว้ยทุกคน อืมประหลาดมากเลย น่าจะได้อยู่มั้ง
Tough old bugger. Hey! You gonna help?
One second.
เออน่าช่วยด้วย โอ้แล้วปืนค่อยๆ reload ด้วยเหรอมาแล้วมาแล้ว
Up you go.
มามามาหนูมา โอเค แอล ที เพื่อ aim ไปให้ถึง node Y A X B
Diana! I need your hack in here.
อย่างนี้ แล้วก็ยิง
On it. Nope.
อ่า เอ้ย ก็ไม่แย่ฮะ
More of them. Got him.
โอเค ซองคอนแทคไวไฟวอลเลย์อัปเกรดเอ็กซ์เตอร์โอ้ยหลบยังไง B เนี่ยเหรอ เกม อ๋อ โอเค
Hacking.
Yeah, let's do this.
โอเค
Glad that's over with.
Me too.
So what were you working on there?
แล้วคิดทำอะไรเนี่ย
Mm, that's a secret.
สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่เคลเดอร์ฮิววิลเลียมได้กลายเป็นอยู่ตัวคนเดียว แล้วเจอหุ่นสาวที่ชื่อว่าไดอาน่าทั้งสองคนไปที่ชั้นบนสุดของ Solar Power Plant เพื่อจะฟื้นฟูพลังงาน เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากโลกนะครับ
First, we get the power on. Let's move.
ไปเปิดพลังงานกัน โอเคตอนนี้ของเก็บกด X เหรอ สิบ X นี่ โอเค ผมใช้จอย PlayStation อยู่นะครับผม แต่ว่า มันขึ้น display เป็น Xbox
Don't look now, but we got company.
You really sure you worked here?
What, this is my fault?
V เพื่อ dodge A เพื่อ jump A เพื่อ power
Crap. Look out for its charging point.
อ่ากด B ค้างเพื่อ repair สู่ integrity อ๋อนี่ไงโอ้คือ heal นะครับอ่าฮะตึ๊บตึ๊บ
It's locked.
มันล็อกอะ
I can open it.
ฉันเปิดได้นะจริงเหรอ
Emergency lockdown for this area has been disabled.
อ๋ อ
To restore full functionality,
ต้องไป reboot ตรงอื่น
please reboot the main power terminal on the top floor.
ต่อ
There we go. First one down.
โอ้ยร้อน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 ชึบอะไรอะอาวุธใหม่ shockwave gun นะผม shotgun นั่นเองพูดง่าย
Use that one?
I knew it.
Yeah! Look out for its charging point.
อุ้ย
Be careful.
อู้
Leave the shooting to me.
เพราะแต่มันหมดไปเลยเหรอ
We did it!
Um,
อ๋อ
so where to?
อ๋อนี่ไง
I don't know.
โอ้โอ้น้องอีฟขอโทษไม่ใช่น้องอีฟน้องไดอาน่า จำชื่อน้องผิด
Emergency lockdown for this area has been disabled.
ถ้าผมไปจำชื่อน้องว่าน้องอีฟวะ
That's two.
แต่ปืนมันไปเลยวะ
One more to go.
แล้วเรากลับไปยังไงสแกนอยู่ ก่อน
You, there's a terminal.
เราจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไง
Got it!
อ๋อโอเคก็กดใหม่อ๋อเราปีนได้อยู่โอเคขึ้นไปนั่นคืออะไรมีโค้ดมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่ม damage ที่ทำอ๋อ
This will make it easier to hit things harder.
แต่ว่าเหมือนจะใช้แล้วหมดไปอ๋อ
Intruders detected. Please remove them from the premises.
อ่า
Eat us again. Like a damn rat in a maze.
It really doesn't like you, huh?
เดี๋ยวเอางี้เหรอพี่
Whatever. Let's just get this over with.
It's
This friggin' thing is tough as hell.
It's way stronger than the walkers.
ยิ่ง เรา
The shooting to me.
ยิ่งเรา แฮ็ก
Shoot it where it's weak, you!
ได้เยอะ
Look, you, look!
มันจะยิ่ง
Jump, you!
เฮ้ย เออว่ะจะโดดได้นี่ว่ะ รู้สึกว่ายิ่งเราใช้พื้นที่ได้เยอะมันจะยิ่งแรงกว่า
Defenses are down.
ไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนมันเคยเห็นว่ามันเป็นอย่าง นั้น
That it?
ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ เพลินๆดีเหมือนกัน อ่านได้ด้วย สนใจนะครับผม Demo อยู่ <laughs> มีอะไรอีกไหมเอ่ย ปกติดี อันนี้
Emergency lockdown for all on-site locations has been disabled.
โอเค
Please complete manual reboot of the power plant controller to fully restore operations.
กดคืนแล้ว
All right, we made it.
อ่าเลย
Now where do we find the main power terminal?
โอ้แต่เรากลับมาที่เจออาวุธฮะ shockwave กันนะครับผม
That one's not that good at long distances.
That one not that good at long distances อันนี้
This should help me keep going.
อ่า เก็บยาฮิว ฮิวก่อนเลือดน้อยไม่น้อยหรอกแต่ว่าเลือดไม่เต็ม <laughs> เลือดไม่เต็มแล้วไม่มีแรงเล่น แล้ว terminal อยู่ตรงไหนนะนี่ปะ ยา นี่คืออะไร Escape Hatch Checkpoint ที่สามารถกลับมาถ้าตายได้ต้องแฮกถึงจะเปิด ปุ่มประหลาดมากเลยปุ่มแฮก มันคือท่อมันคือท่อ Among Us นะ อ่าอุ้ยปืนใหม่ Static Net น่าจะเป็นปืน ซี ซี ป่ะ อ่า ซี ซี จริงด้วย
You stop him, and I'll pass. Be careful.
Take that!
I got him.
โอ้ย
Unlocked. Jump, you!
โอ้
Now it's my turn.
Shoot it where it's weak, you!
ไอ้หุ่นเลี้ยงไม่ตายหรอ
Got him!
ไหน
Huh.
ปึ๊บ
Good work.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
Guess that's that.
สวยงามนะครับผม
What the heck's going on with the bots here? They all got haywire or what?
I don't think they normally attack humans.
อ๋อเราวิ่งได้นี่หว่า
Yeah, well,
วิ่งเป็น
we better get in contact with her before it's too late.
อ๋อ โอเค ผมยังหลบไม่ค่อยถนัดมือฮะ ใช่ไหม เปิดเปิดได้เลย ไม่ได้หรอก แต่ feedback loop ทำดีมากเลยฮะ
It's over.
แบบว่า รู้สึกว่า เอ่อ feedback การยิง การฮิตอะไรเงี้ยดีนะ
I gotta hurry and contact Earth.
ต้องสลับเหรออ๋อมันเต็มเหรอ ครั้งทุกสลับแพน เหมือนเราตามหาใครสักคนอยู่ด้วยนะ อืมเหมือนตามหาผู้หญิง นี่ตามหาสาวเหรอพี่
I hope dropping down here somehow leads us back up to the top floor.
<laughs> ขอโทษ
Maybe there's an elevator up ahead.
ยังไง ไม่ได้แพชนะครับผมใช่ไหม ใช่โอเค หน้าตาเหมือนห้องบอสเลย เต็มโอเค ไม่น่าใช่น่าจะเป็นห้องเวฟ
Intruders detected. Please remove them from the premises.
ไป
Something's aiming at us.
งั้นก่อนได้ ไหม
Look, you, look, look out for the targeting sensor.
เฮ้ยโอเค
Take that!
เฮ้ยโอเค
Leave the shooting to me.
เกมนี้ดูไม่เหมาะกับคนเป็น เอ ดี เอช ดี สุดๆเลย โอเค ต่อยได้ไหมไม่ได้เนาะโอเค
Yes, that's that.
หมดแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
I'll hack the lift if you're ready.
ไม่เป็นไรลูก อ่ะเราไม่ได้ไปนี่เหรอ
Are we there yet?
Not sure.
ยังโอเคนึกว่าหมดแล้ว
Kinda lost.
ก็หมดแล้วนี่หว่า <laughs> แล้วเออ Soft Power to Luna Base นะครับผม
We can restore the power with that terminal.
ตอนนี้เหมือนห้องบอสกว่าเดิมแล้ว
Oh, finally.
บอสแน่เลยไอ้บอสดีว่าไอ้บอสที่หน้าตาเหมือนดีว่าใน ใน trailer แต่น่าน่ารักมากเลยทุกคน โมเดลน้องน่ารักน่ารัก ดูผมน้องเลย อาร์ อี Engine เป็น Engine หนึ่งที่ทำผมออกมาได้สวยมากจริงนะ
Lockdown disengaged. Reconnecting primary power. Energy levels at thirty percent.
ว้าว
forty percent.
แต่ว่า Art Art Direction พวกกับ Environment Design ดูดีกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลย
fifty percent. sixty percent.
Warning. Unauthorized access detected. Severing primary connection. This is Edith.
มา แล้ว
Unregistered guests are forbidden from this area.
สวัสดีจ้าอีดัส
Initializing Sector Guard Protocol. Scanning. Targets identified. Neutralizing threats.
มา ขึ้นมาแดน่า
Neutralize? Us?
หื ม
Looks like we're gonna have to fight our way through. Get ready.
เก็บตัวให้พร้อมเฮ้ย
Any idea what the hell this is?
อุ้ย
Never seen it before.
So it's not one of your bot buddies? Then I guess we can just go in blasting.
เดี๋ยวดูไปจุดอ่อน เออ
Get ready. Starting hack.
Where'd they get all those missiles?
เฮ้ย
They were made with Luna filament.
Lucky us, right?
Yeah!
Yeah, let's do this.
โอ้ขอโทษน้องอีฟไม่ใช่น้องอีฟจำชื่อน้องผิดอีกแล้ว <laughs> ทำไมทำไมฉันถึงจำชื่อน้องว่าน้องอีฟวะ อาร์ ที อาร์ ที ผมนี้โอเค
Take this!
เอส คิว เหรออืมสี่พันห้าโอ้โหไปโอ้โอ้อะไรเฟสสองตายแล้วเหรอยังมันจะไปตายง่ายอะไรขนาดนั้นเออแจม
Dirty bastard!
You! Let me try! Overdrive protocol initiated.
เอาละ Damn When the hacking gate failed, another ability over call the cabinetอยู่จุดเพื่อนไปนะมีโอไลน์เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเป็นอันติ
Whoa! Where did that come?
อันติไดอาน่านะผม
I think it really did something!
Yeah, not bad.
มันไม่ดีมากลูกเก็บของแป๊บโอเคโอ้ยโอ้หิวกันหิวกันโอเคนี่คืออะไรโอเคหยุดอุ๊ อ้าแฮกพลาด
Defenses are down.
How you like this?
เออไปเต็มเต็ม
Really do. Close in on us. Now's your chance.
ไปโอเคมามามา execute execute ปุ่มไหนปุ่มนี้โอเคกดผิดปุ่มอืมไป
Hacking.
มาที่เหลือ
Go, close.
จัดการเอง
All right.
วู้
Energy levels restored.
เพลินดีเหมือนกันนะครับ gameplay
Yeah, baby. We did it!
ทำไร
This is how we say good job.
กูจอบนี่แท็กมือ งง น้องงงแดน่างงกล้าจอตัวเรโมแล้วเหรอ
All right. Time's up, kiddo. Show me what you were working on.
No
Um, mm, okay. Here, take a look.
ไหนไหนแดน่าว่าอะไรลูกตาอ๋อแท็กมือกันน่ารักเย้เคลียร์ในสิบสามนาทีสี่วินาทีมาวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่ปีหน้านะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจ Pragmata นะก็สามารถลองไปเล่นกันได้นะครับผมมี fast mode ด้วยอ่าถ้าเราหลบก่อนเนี่ยศัตรูจะโจมตีจะชะลอเวลาแล้วเปิดช่อง counter attack เปิดใหม่ Charging Pressure Hacking Node Multi Hack อ่าก็คือมีอะไรให้ปรับเยอะเหมือนกันแต่คิดว่าสูตรอ่ะเดี๋ยวสิเป็นเป็นไงกลายเป็นภาพวาดสีน้ำมันเนี่ยหรือว่าอะไรไม่รู้เลยฮะ ก็เลยแบบเปิดใหม่อีกรอบเลย อ๋อ <laughs> มัน น่ารัก ไหน อ๋อนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม ตีหน่อยพี่ตีหน่อย โอ้ย ตีหน่อยพี่ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ ง้างหน่อยง้างหน่อย ง้างหน่อยพี่ มองอะไรพี่
Tough old bugger.
มองอะไร
Hey! You gonna help?
ไม่ตีหน่อยเหรอ
One second.
ไม่ตีเหรอ ตีหน่อย โอ้ยพอตีแล้วก็ไม่ทันตั้งรับเลย ไหนเอาใหม่สิ
Diana! I need your hack in here!
อยากหลบอ่ะ พี่ตีหน่อยผมอยากหลบพี่อ่ะ นี่แฮกเลย
Shoot now!
เอ๊ะชุดน่ารักมากเลย
Nope!
ก็นะครับผมใครที่สนใจ gameplay แล้วอยากลองเล่น ดู
More of them?
ก็ อ๋อนี่ไง fast move ปุ๊บโอ้ยกดไม่ทัน
Initiated.
ก็สามารถลองโหลด demo มาเล่นได้นะ
Take that!
ค่อนข้าง enjoy เลยสำหรับผมเล่นตอนนี้โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
How you like this?
ตีใหม่หน่อยพี่ตีใหม่ตีใหม่ตีไหมไม่ตีอ่ะโอเค
Glad that's over with.
โอเคถ้างั้นแล้วสำหรับวันนี้ผมผู้ชมลิซ่าโดเช่บริ เซอร์คงต้องขอลัวขอลัว
So what were you working on?
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบายดูสิ <laughs> ตัดเข้าหน้านี้พอดีเลย